Hej, tyst!
Vi kan göra.
De bråkar.
เก็บผ้าพี่น้อง แดดฮ้อนผ้านี่แห้งกรอบเลย
Get dry เร็วๆ mamma.
ใช่ สองแล้วตากข้างนอกเนี่ย เอาพวกถุงเท้าก่อน
What are you doing, Mama? It's too hot to work today, Mama.
เก็บผ้า
Yes.
แต่อันก็ต้องทำด้วยไม่มีใครทำ เลย
You should do it at 6 o'clock in the morning. It's better weather.
โอ้ยมันต้องเก็บร้อนๆอย่างนี้
<laughs>
สิ
I can wake you up when I go to work.
เหรอ
Yeah, 5, 5:10.
โอ้ยไม่
<laughs> You don't want?
No, no, no.
Okay. Then I can wake you when I go up then.
ฮะ
4:30 when I wake up.
No, no, no.
Is it too late?
ใช่
Too late. You want to go up earlier?
ตี 2นี่
3 o'clock. Okay. 2 o'clock.
ถูก
Okay, I can wake you up. No problem.
มาเวทำอีกยังใช่เก็บผ้าตอนตี
Oh,
2
oh, look, what are you doing? Eating. Go, 10 kilo gonna be modelera 2 days, I think.
อเล็กกิน9เกือบ10กิโลใช่ไหมอเล็กจะกินอยู่ประมาณ8กิโล
Oh, yeah, sure. No problem.
แม่อเล็กแม่พ่อแม่จิวจะกินอยู่1กิโล
Yeah.
โอ้ยดีมากเลยผ้าแห้งดีดีหอมใช่นี่แก
Yeah.
ทุกคน
เอาอันนี้มาทับพีมาเล็ก แม่
Ja, det går bra.
พูด โอ้ย อบ ไส้กรอกจ้าทุกคนอบไส้กรอกนะ อยากกินบ่ <laughs> โอเคแล้วแม่ละ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานวันนี้ย่างแค่นี้พอ เว้ย อย่ากิ่งตกอันนี้แล้วกัน ตัดเชือก จะได้ล่ะ เป็ดจะได้แล้วใส่กรอกคอยอ่ะ สิพอ หอนๆเลยจ้ะ อันนี้ไม่เสียบไม้
ไม่ต้อง
ตอนแรกว่าจะเสียบนั่นแหละ แต่พอดีว่าเราเอาไม้จิ้มเอาก็ได้
อือฮึ เอาออกทีหลัง
เอาหากิน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้บักยองมาทำอะไร วันนี้ทำอาหารเย็นทำ chicken wok
โอ้
มีอะไรมั่ง
นั่นน่ะสิ
จริง of course มีไก่
อืม
ไก่หมักกับซอสซีอิ๊วหวาน
อืม
ครับ แล้วก็มีต้นหอมใหญ่
อืม
กะหล่ำ ปาปริก้า เบบี้ข้าวโพด แครอท ขิง ซอส
ซอสหวานซอสไก่นั่นน่ะ
ครับ <laughs> น้ำ
น้ำเปล่า
ครับ เกลือ
อืม
โซยาซอส
โซยาซอส
พริกไทยดำ
อืม
แล้วก็เส้นไข่ผัดในหมักซีอิ๊วหวาน
อืม
ครับ
โอเค
ทำซอส first ทำซอสก่อน ตรงนี้มีขิง ใส่น้ำ ใส่ซอสไก่ ผมคิดว่ามันซอสพริกหวาน
เอาอีกหรือเปล่า
Jag kan säga på. แล้วก็ซอยซอส ก็คน mix
ซอสประมาณนี้อ่ะ
ครับ โอเคใส่น้ำมันนิดหน่อย นิดหน่อยแล้วก็ใส่ไก่ แครอทลงไป ใส่พริกไทยดำ เกลือ นี่ แล้วก็ mix ทุกคนตอนนี้ใส่ปาปริก้า ข้าวโพด
ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อน ต้นหอม
ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่น อ๋อวันนี้แม่จับกระทะให้ นี่
จับได้
วันนี้บิดแต่ ตะลัง
ใส่ซอสลงไปเลยถ้าตัวเองจะใส่ โอเคคน
ก็หอมขิง
หอมขิง
เนาะ เส้นไข่
ใส่อีก หอมเนาะ
ครับ
อเล็กลืมชิมว่ามันเป็นยังไง
เหมือนแม่
มาให้สิ อันนี้รสชาติของอเล็ก เหมือนแม่ไม่ได้ครับ
ทุกคนก็ได้แล้วครับ ยกใส่ถาด
เทครับ
เทใส่ถาด
ใช่
โอ้ทุกคน
เอาอันนี้มาทัพพีมาเล็กแม่
Ja, det går bra med. Ja, det går bra. Oj, ไม่เป็นไร
โอ้โห เล็ก
อือฮึ
เต็มถาดอีกแล้วลูก
ครับ
อะไรนะ มันชื่ออะไร
Chicken wok
Chicken wok ไปเลย ยกเสิร์ฟ ได้ไหมลูก หนักนะ ไป เอาที่ตักมาครับลูก ว่า โอเค อาหารเย็นวันนี้จ้ะทุกคนเป็น chicken wok นะจ๊ะทุกคนจ้าแล้วก็มีไส้กรอกอีสานของอีแม่ มาซิมเบิงว่าสิเป็นจังใดแล้วทิมไว้อาทิตย์หนึ่งพอดีจ้ะ <laughs> นั่นละทุกคน
Chicken wok ฝีมือบักยอง
โอ้ ทักทายกันด้วยจ้า กินข้าวแลงกันจ้า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีทุกคนสบายดีไหมผมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
เปิดไอ้หน้าต่างเล็กนี่หน่อยดิ เปิดยังลูก
ไม่ได้บอกเลย
เปิดแล้วเหรอ โอ้โหหลอนอีหลีเลย พอเริ่มเลยอ่ะ
Yes, I start. Thank you. Thank you, Alexander. I start with your food. Wait.
ไก่ทำไมมันวิ่งหนีอะพ่อ
Yes, I want.
เดี๋ยวชินลิงคาโลบนะ
Hon frågade varför kycklingen sprang.
ยายแม่นะ
Det var yes I want.
Yes, I'm not shy, that's what I say.
อันนี้ร้อนมากทุกคน
ร้อน
ไม่พี่
กินเยอะๆ ตักเลยครับ ตักให้อิ่ม
ตรงที่มีข้าวโพด
วันนี้เต็มถาด เต็มแต่ว่าทุกอย่างเต็มในทุกวันเต็ม
แล้วเหลือไหม
ไม่เหลือ
บ่เหลือเด็ดตีล่ะ ตักเลยจ้ะ กินข้าวแลงกันเด้อจ้ะทุกคนจ้ะมื้อนี้กะผัดง่ายๆเลยจ้ะให้อเล็กเฮ็ดเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นเรียนมาจากโรงเรียนหรอกจ้ะเรียนวิธีทำการเฮ็ดวุก มาจากโรงเรียนจ้ะเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดกินอยู่บ้าน หั่นล่ะ เฮ็ดได้ของเพิ่นอยู่ จ้ะ
Jag har inte fått någonting.
แซ่บอยู่
Men jag har inte fått någonting.
ฝีมืออเล็กก็ใส่ได้จ้ะทุกคนหั่นล่ะ โอเคกินเลยกินเลยครับ
ไม่ต้องตัก
ไม่เป็นไรครับแม่ตักได้ ไม่ต้องรอค่ะ
Slow motion.
กินเลย
Wow.
โอ้ไก่แม่แล่นนี้บ่
So,
คือสิกินทุก อย่าง
is it running for you too?
Yes
Yeah.
คือสิกินทุกอย่างแท้อีแม่โอเคเอาแค่นี้ก่อน
Nej,ไม่ครับ
นะคะโอเคเดี๋ยวกันไป
ทุกคน มากินอาหารของอเล็กจ้ะ
อืม
แซ่บบ่
แต่ไปดู
เอาพ่อแซ่บบ่
Yes.
Yes อีกแล้วเนาะ
Hot.
เป็นสวอยสวอยท้องจังใดดู บ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะเฮากินแต่สตรอเบอรี่เนาะทุกคน <laughs> บ่ได้กินข้าวเที่ยงจ้ะ
That's why I'm so tired. I'm picking strawberries.
ป๊าป๊าเป็นคนที่บ่กินผลไม้อีหยังเลยจ้ะ อาหาร
Chicken wok.
อาหารของอีแม่คือมีตั้งสองอย่างเนาะพี่น้อง
อือฮึ
ก็อยากกินเด้จ้ะทุกคนจ้ะไส้กรอก มีขิง ขิงสดจ้ะกะหล่ำแล้วก็ผักเนาะจ้ะมีพริก
ขิงสด ผักชี
โอ้ยพริกกระแซแข็งพี่น้อง เดี๋ยวขอซิมก่อนจากมื้อนั้นแล้วกลับมาถึงมื้อนี้สิเป็นจังใดเนาะจ้ะ
อืม
อืม Är det
รสชาตินี่ที่ต้องการพี่น้อง
มันเปรี้ยว อืมเปล่า
Här smakar bättre än de förra gången vi.
ชิมไหมเอา
Ah.
มาชิมทีหลัง
กินทีหลังใช่ไหม
โอ้อืม
<laughs> ก็ทุกคน
อันนี้อร่อยกว่าเนาะ
ตอนนี้เปรี้ยว
อร่อยดีนะ
ชอบ ไม่เยอะมากด้วย
แม่ไม่ลืมอันนู้น
ไม่ลืมครับ ขอกินอันนี้ก่อน
อือหือกินได้
ให้ผักชีน้ำจ้ะ
อือหือ โอ้แซ่บทุกคนดู เฮ้ย chicken wok แซ่บบอก
อร่อยมาก
อร่อยมากอู้
หอมขิงนะเล็ก
ครับ จริงๆใส่อีกได้ ไม่เค็มไม่หวานมันพอดี
เราไม่ได้ใส่น้ำตาลเพราะว่า
ใส่
ซีอิ๊วดำแล้ว
ซีอิ๊ว หวานแล้ว
Kör den så.
Men det heter också det.
จำมั้ย
Mhm.
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆแล้วก็มีเยอะตรงนี้ ไม่มีโรงเรียนอันนี้เป็นอาหารเช้านี่อาหารเที่ยง
เป็นอาหารเที่ยงพรุ่งนี้เนาะ
ครับ เลยทำเยอะ <laughs> สุดยอด
ไส้กรอก อร่อยมาก
มาก แล้วก็วันนี้รสชาติดีเพราะว่ามันเปรี้ยว
ใช่
แต่ว่าไม่ใส่มะนาวมันเป็นกระเทียม
กระเทียมกับข้าว
กระเทียมกับข้าว ดีโอเค
Just du lägger i ris i pölse.
ใช่
Precis
กระเทียมกับข้าวทำให้เปรี้ยว เข้าใจปะ
แล้วก็อันนี้อาหารของอีผม อู้สวยดี
อาทิตย์หนึ่งพอดีถิ่มไว้ เปรี้ยวดีจ้ะ
เปรี้ยวดีดี
เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดอีกแล้วก็ สิถิ่มไว้อาทิตย์หนึ่ง <laughs> 3-4 มื้อบ่เปรี้ยวจ้ะ นั่นล่ะ
แค่ชิมมานี่ทุกคน
เอาชิมไส้กรอก
ใส่กรอก มากันแล้ว
Jag har smakat.
ยังไม่ มัน
โอ้ชิมไส้กรอก
มาโอ้ย
ปิดเสถียรเนาะ
Ja.
อร่อยไหม
ไม่เปรี้ยว แต่จริงๆผมชอบอันที่แรก กินเมื่อวาน นี่ลูกเมื่อวาน นะ
ไม่ใช่เมื่อวานครับ
เดี๋ยวอันที่แรก
หลายวันแล้ว
อือฮึ อันที่แรก
อันแรกครับ
ครั้งแรกผมชอบ อร่อยดีอันนี้อร่อยดีด้วย
นี่อร่อยกว่า
อืม
แสดงว่าอเล็กไม่ชอบเปรี้ยว
อืมอืม แต่เอากินได้ อันนี้ใช้ผักเยอะมาก
แล้วก็แซ่บมาก
Gott. Jättemycket. För alla svenska fans. Vi är svenska fans.
คือดับ อะไรอูอูอูอี
You get the best picture.
ย่องเจ้าของก็เป็นเนาะ
Gott i tusan.
อร่อยมาก
อือฮึ อันนี้ passar bra sammen.
Pappa vill bara smaka här. Pölsa. Ta den. อ๋อเออเดี๋ยวรอก่อน
Mm.
แต่มัน passar bra sammen bra.
Ja.
อืม
Gott. <laughs> เดี๋ยวให้ป๊าป๊าลองเพิ่นบ่มักเปรี้ยวนะ
Mm.
สมบ่เปรี้ยวไหม
Nej.
Lite sur. Ja.
Mm. Lite sur.
Första och andra, vilken liker du? Första du smakar och här.
Det här är bättre.
ป๊าป๊าเพิ่นมักอันนี้ มากกว่าอันที่เฮาชิมครั้งแรกเนาะจ้ะ แซ่บ
พ่อชอบอันนี้นายชอบอันนี้น้องชอบอันนี้ผมชอบ
อันแรก
อันแรกครั้งแรก
Vad tyckte du om den andra?
ไม่เป็นไร ค่ะ
Ja, men du
ไม่เป็นไร
vet hur smakar.
ยังกินได้สอง
ทั้งนี้หย่อนแสงเนี่ยเด้อจ้ะ
อือฮึ โอ้อะไรดี
เป็นอาหารเที่ยงของเราพรุ่งนี้3คน
อือฮึ
ป๊าป๊าเพิ่นมีประชุม เพิ่นบ่ห่อข้าวจ้ะ
Yes.
Du ska ha möte.
Kurs.
Kurs.
Kurs på kurs med kurt.
ไปคอร์ส
Because if you work in Stockholm, you must go course for working in Stockholm.
ถ้าเฮ็ดงานอยู่สต็อกโฮล์ม อยู่สต็อกโฮล์มก็ต้องไปเข้าคอร์สอยู่สต็อกโฮล์มจ้ะ มื้ออื่นเพิ่นเข้าคอร์สเพิ่นเลยสิบ่ห่อข้าวไปเพราะว่า คอร์สก็มีอาหารให้กิน เพิ่นซื้อกาแฟ ผงกาแฟไปต้ม ซื้อไปให้ที่ทำงานจ้ะ ซื้อจักอันน่ะ4ถุงเหรอกาแฟอ่ะพ่ออ๋อ
But that's to my worker.
I know เพิ่นซื้อกาแฟไป4ถุงจ้ะเป็นกาแฟผง อร่อยเดี๋ยวแม่เก็บไว้กิน อันนี้ก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย
อือฮึ
เก่งมากเลย
ตรงครับ
<laughs> เก่งมากเก่งมาก เก่งที่ช่วยกินไง
ต้องกิน
โอ้หมูตอน หมูนี่ขาวจั่วเลยหมูถอนขนแล้วขาวจั่ว
Yes.
เลย
You work in kitchen today.
<laughs> ดูป๊าป๊า <laughs> สองสี
Yes.
โอ้
ให้ทุกคนแมทธิวมีด้วย
เหรอ
ดู
สองสีเอ้ยคักแน่
สองสี
But maybe take up to 22 so you see his arm.
ทุกคนผมมีด้วย
เอา เหรอ ไปเก็บครัวให้แม่หน่อยเร็ว
Färdig.
Vänta, dra upp lådan. Tryck till den grejen i lådan där. Längst ner. Öppna den, lådan längst ner.
เน็ต
Kanske.
โอ้ยล้าง สตรอเบอรี่ วันนี้นี่เหลือ ล้างก่อน ลูกใหญ่ๆฉ่ำๆกินสดๆจ้าทุกคน
อีแม่จะกินสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่กินสตรอเบอรี่ ทุกคนอีกแค่นานะ โอ้ยเห็นขี่หูดังเลยเลยนี่ พี่น้อง หัวเราะ ซุ่มหยังซุ่มคักแนวโอ้ยเห็นขี่หูดังอีแม่ได้เด่นนะแม่เอ้ย
อืม อย่ามาหัวเราะ
อย่า เอาหัวเราะแล้วกล้องมันสั่นแมท
อือฮึจุด
ค่อยล่าง ออก สิกินฉันแล้วพี่น้อง
มีเยอะมาก
โอเคจับทุกคนก็ เป็นอาหารมื้อค่ำเนาะจ้ามื้อค่ำวันอาทิตย์สตรอเบอรี่ที่เฮาไปเก็บมื้อนี้เนาะจ้าไผที่ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปเก็บสตรอเบอรี่บุกสวนสตรอเบอรี่กะ แวะทักทายกันในช่องเนาะจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะทักทายคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอเด้อจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อจ้า มากินสตรอเบอรี่กันเด้อ